ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม บทที่ 4 เทศสามธรรมาสน์ วันพรุ่งนี้จะมีงานเทศมหาชาติ เรือนปั้นหยาหลังใหญ่ของยายจึงดูคับแคบลงไปถนัดเมื่อลูกๆหลานๆมากันพร้อมหน้า เนื่องจากนิมนต์พระมาเทศปีละ2 ครั้งยายจึงลงทุนซื้อธรรมาสน์3 หลังมาไว้ประจำบ้าน จะได้ไม่ต้องไปขอหยิบขอยืมจากวัด และที่ต้องซื้อไว้ถึง3 หลังก็เพราะนิมนต์พระมาครั้งละ3 รูป ซึ่งท่านจะขึ้นธรรมาสน์เทศโต้ตอบกัน เรียกว่าเทศปุจฉาวิสัชนา การที่พระเทศ3 รูปในคราวเดียวกันคนโบราณเขาเรียกว่าเทศ3 ธรรมาสน์ บรรดาลูกหลานที่เป็นผู้ชายช่วยกันตกแต่งสถานที่ เริ่มตั้งแต่ประตูรั้วมาจนถึงบนเรือนโดยนำกิ่งไม้สดและต้นกล้วยต้นอ้อยมาตกแต่งทำเป็นซุ้มประตูป่า ส่วนพวกผู้หญิงนำกระดาษสีมาตัดเป็นพวงมาลัยและเป็นรูปดอกไม้ประดับประดาตามเสาเรือนและประตูหน้าต่าง รอบๆธรรมาสน์แต่งด้วยกระดาษหลากสี ตัดเป็นลวดลายงดงามมีต้นกล้วยและต้นอ้อยผูกติดไว้ทั้ง4 มุมในแต่ละธรรมาสน์ พวกถนัดทางทำอาหารก็เข้าครัวเตรียมทำกับข้าวและของหวานไว้เลี้ยงพระเลี้ยงคน ซึ่งนอกจากจะเป็นลูกๆหลานๆของยายแล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงตลอดจนคนที่คุ้นเคยมาร่วมฟังเทศน์ด้วย ตกค่ำพวกผู้ชายช่วยกันจุดตะเกียงเจ้าพายุมาแขวนบนขื่อ พวกเด็กๆพากันตื่นเต้นกับแสงไฟ ต่างวิ่งเล่นวิ่งไล่กันเป็นที่สนุกสนาน ขณะที่พวกผู้ใหญ่ช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้น ด้วยหวังจะได้บุญ การเตรียมงานเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา2 ยาม ผู้ที่บ้านอยู่ใกล้พากันกลับไปหลับนอนยังบ้านเรือนของตน ส่วนพวกบ้านไกลถือโอกาสนอนค้างที่บ้านยาย แม่จวนมารดาของเด็กชายเจริญและเป็นลูกสาวคนเล็กของยาย มากับลูกสาวทั้ง9 คน ปล่อยให้ทิดพองผู้สามีเฝ้าบ้านแต่เพียงลำพัง แม่จะนอนค้างคืนหรือว่าจะกลับบ้านครับ เด็กชายผมแกละถามมารดา เอ็งอยากให้แม่ค้างหรืออยากให้แม่กลับล่ะ เธอย้อนถาม พบกันครั้งนี้ดูเหมือนว่าลูกชายเปลี่ยนไป แต่ก่อนเขาแสดงท่าทางหมางเมินเหินห่างไม่ยินดียินร้ายเมื่อพบกัน มาบัดนี้กลับสนใจไถ่ถาม ก็แล้วแต่แม่สิครับถ้าแม่อยากกลับถึงผมจะอยากให้ค้างแม่ก็คงไม่ค้างใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้แม่ไม่อยากกลับ เองจะให้แม่นอนที่ไหน เธอถาม อยากจะบอกลูกว่าเธอจะนอนกับเขาเพราะถึงเวลาแล้วที่จะได้ระบายความอึดอัดขัดข้องที่หมักดองอยู่ในใจมาช้านาน นอนห้องผมก็ได้ครับห้องออกกว้างเด็กชายถือโอกาสชวนด้วยอยากใกล้ชิดมารดาอันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ต้องการความรักความอบอุ่นจากผู้บังเกิดเกล้า ดีเหมือนกันเดี๋ยวนะให้แม่ไปบอกพี่ๆเองก่อน เธอลุกออกไปบอกลูกสาวให้พวกหล่อนจัดการปูที่หลับที่นอนกันเอง บ้านยายมีเครื่องนอนครบทั้งที่นอนหมอนมุ้งและผ้าห่ม เสร็จแล้วจึงกลับมาที่ห้องลูกชายซึ่งเขาปูที่นอนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แม้จะรู้สึกง่วงด้วยเลยสองยามไปแล้วหากแม่จวนก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระด้วยเคยปฏิบัติจนชิน คืนไหนไม่ได้สวดมนต์คืนนั้นจะนอนไม่หลับ นิสัยดีงามนี้ตกทอดมาถึงลูกๆของเธอ พวกเขาสวดมนต์เป็นกันทุกคน เพราะเธอสอนลูกโดยทำเป็นตัวอย่างตั้งแต่เขายังอยู่ในท้อง คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าการสอนลูกให้เป็นคนดีนั้นต้องสอนกันตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ เด็กชายเจริญสวดมนต์เสร็จก่อนมารดา เพราะสวดเพียง5 บท คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุง และมหาการุณิโก แม่จวนก็สวด5 บทนี้มาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็ก ต่อมาหลวงพ่อเชื้อท่านแนะนำให้สวดกรณียเมตตาสูตรกับเมตตานิสังสสูตรเพิ่มอีก2 บท สวดมนต์เสร็จเธอจึงล้มตัวลงนอน ดึงบุตรชายคนเดียวเข้ามากอด เด็กชายกอดมารดาแน่นด้วยโหยหาความรักมานาน ไอ้หนูเอ็งไม่เกลียดแม่แล้วหรือ ทีท่าหมางเมินของลูกชายในวันเก่าๆทำให้เธอคิดว่าเขาเกลียด ผมไม่เคยเกลียดแม่ เป็นคำตอบของเด็กชายผมแกละ แล้วทำไมเมื่อก่อนเองถึงเฉยเมยหลบหน้าหลบตาไม่มาหาแม่ เพราะผมคิดว่าแม่ไม่รักผมนี่ครับเขาสารภาพ ใครบอกกับเองล่ะใครว่าแม่ไม่รักเอง ไม่มีใครบอกหรอกครับผมคิดเอาเอง ก็แม่ยกผมให้ยายแล้วก็ไม่เคยมาดูมาแล ผมได้เห็นแม่เพียงปีละ2 ครั้งตอนมีเทศ แม่ไม่รักผมใช่ไหมครับ คำพูดของลูกชายทำให้แม่จวนร้องไห้ เธอกอดลูกแน่น พูดทั้งน้ำตาว่าโธ่ทูลหัวของแม่ ถ้าไม่พูดออกมาแม่ก็ยังคงคิดว่าเองเกลียดแม่ ที่แท้ก็น้อยอกน้อยใจเพราะคิดว่าแม่ไม่รัก ถ้ารักก็คงไม่ยกผมให้กับยาย เขาตัดพ้อ แม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เองไม่รู้หรอกว่าวันที่ยายมารับตัวเองไปนั้น แม่ร้องไห้ใจแทบขาดเพราะมีลูกชายอยู่คนเดียว ในบรรดาลูก10 คนแม่รักเองมากที่สุดถึงพ่อเองเขาก็รักลูกชายมากกว่าลูกสาว แล้วทำไมถึงต้องยกผมให้ยายด้วยล่ะครับ หรือเป็นเพราะรักจึงต้องผลักไล่ไสส่ง เด็กชายแกล้งถาม ที่จริงยายเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้ว หากก็ยังอยากฟังจากปากมารดาอีกครั้ง แม่จวนหยุดร้องไห้ เล่าให้ลูกฟังว่า พ่อกับแม่ไม่ได้คิดจะผลักไสไล่ส่งตั้งที่เองคิดแต่เพราะเห็นแก่หลวงพ่อเชื้อท่านอุตส่าห์แนะนำด้วยความหวังดี ท่านเป็นผู้พิเศษนะไอ้หนู พ่อกับแม่คิดว่าท่านคงจะมองเห็นอนาคตของเอง ถึงได้ไม่อยากให้เองอยู่กับพ่อแม่ หรือครับ ผมนึกว่าแม่เกรงใจยายเสียอีก เรื่องยายนั้นแม่ไม่ห่วงเพราะส่งพี่ๆเองมาก็ได้ แต่พ่อกับแม่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อเชื้อ ท่านคงเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเอง ก็เลยต้องทำตามที่ท่านแนะนำ ที่สำคัญกว่านั้นคือพ่อเองเขากลัวอย่างที่แม่กลัว กลัวอะไรครับ กลัวเองจะเป็นกระเทยน่ะสิ มีพี่เป็นผู้หญิงหมด เลยเป็นห่วงว่าเองจะมากลายเป็นผู้หญิงไปอีกคน ถึงตอนนี้เด็กชายหัวเราะคิกๆนึกไปถึงอีจ้อยเพื่อนร่วมชั้น เพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกของบิดามารดาอย่างแท้จริงก็ตอนนี้ เอ็งขำอะไรหรือไอ้หนูแม่จวนอยากรู้ ขำกระเทยสิครับแม่ เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อจ้อยมันเป็นผู้ชายแต่เพื่อนๆเรียกอีจ้อย เพราะมันดัดจริตดีดดิ้นจีบปากจีบคอพูด แถมทำเสียงอ่อนเสียงหวานเดินตูดบิดไปบิดมาดูน่าเกลียด ร้ายกว่านั้นนะแม่มันนุ่งกระโปรงมาโรงเรียน แม่มันร้องไห้ร้องห่มมาฟ้องครูว่าลูกชายไม่ยอมนุ่งกางเกงเอากระโปรงพี่สาวมานุ่ง แล้วครูทำยังไง ครูเขาก็เคี่ยนครับ มันก็ยอมให้ครูทำโทษทุกวันจนครูเขาเบื่อไปเองเขาบอกแม่มันว่าให้ทำใจเถิดนึกว่าเป็นเวรเป็นกรรม พวกเพื่อนๆก็เลยเรียกมันว่าอีจ้อยจนติดปาก เด็กชายพูดฉอดๆรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขกว่าทุกวัน น่าสงสารนะลูกฟังแล้วแม่สังเวชใจเหลือเกิน เป็นความทุกข์อันใหญ่หลวงของพ่อแม่ที่ลูกมามีอันเป็นไปเช่นนั้น ครับ พ่อแม่ของมันก็กลุ้มใจ มีลูกชายคนเดียวเสียด้วยเห็นเขาว่าพี่ๆมันเป็นผู้หญิงหมดมันก็เลยอยากเป็นผู้หญิงบ้าง ผมโชคดีนะครับที่มาอยู่กับยาย ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างอีจ้อยไปแล้วก็ได้ พูดอย่างโล่งอก นั่นสิ พ่อกับแม่ถึงต้องยอมยกเองให้กับยาย ไอ้หนูถ้าเองกลายเป็นกระเทยไปแล้วก็แม่ต้องฆ่าตัวตายแน่ๆอย่านะครับแม่ยายสอนว่าคนที่ฆ่าตัวตายต้องตกนรก ลูกชายว่า ถูกแล้วหลวงพ่อเชื้อท่านก็เคยสอนว่าคนที่ฆ่าตัวตายนั้นบาปหนาที่สุดต้องไปตกนรกหมกไหม้ถึง500ชาติเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก็ต้องฆ่าตัวตายติดๆกันถึง7ชาติจึงจะหมดกรรม แปลว่าฆ่าตัวตายเพียงครั้งเดียวแต่ต้องไปตกนรก500ชาติแล้วก็ต้องฆ่าตัวตายอีก7ชาติอย่างนั้นหรือครับ หลวงพ่อเชื้อท่านว่าอย่างนั้น แล้วแม่ก็เชื่อเพราะท่านเป็นผู้วิเศษ ผู้วิเศษเป็นยังไงครับแม่ คือผู้สูงด้วยคุณธรรมเพราะได้ฝึกอบรมจิตมาดีแล้ว ทั้งได้เคยสร้างสมวาสนาบารมีมาแต่ครั้งอดีตชาติทำให้บรรลุคุณวิเศษต่างๆเป็นต้นว่าหูทิพย์ตาทิพย์รู้วาระจิตของผู้อื่นระลึกชาติได้มีอิทธิฤทธิ์เช่นเหาะเหินเดินอากาศได้เป็นต้นแม่จวนอธิบายจากปัญญาที่เกิดจากการฟังพระเทศน์คือสุตมยปัญญา คนเหาะได้มีจริงๆหรือครับ ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะคนตัวหนักกว่านกจะล่องลอยไปในอากาศได้ยังไง เด็กชายไม่อยากจะเชื่อ ได้สิลูกอย่างหลวงพ่อช้างวัดตึกราชาท่านก็เหาะได้ ยายเองเล่าให้แม่ฟังว่าท่านเคยเหาะไปเที่ยวป่าหิมพานต์ ตามความเข้าใจของแม่คนที่เหาะได้นั้นเขาไม่ได้เอากายเนื้อไปแต่ไปด้วยกายทิพย์ กายเนื้อนั้นหยาบและหนักส่วนกายทิพย์เป็นกายละเอียดและเบาพอๆกับอากาศ จึงล่องลอยไปได้ ถ้าเช่นนั้นผมจะบวชเป็นพระอย่างหลวงพ่อช้าง เพราะผมอยากเหาะได้ คนอายุ12พูดตามประสาเด็ก ก็ดีสิ แม่จะได้ขอเกาะชายผ้าเหลืองไปเที่ยวป่าหิมพานต์ด้วย แม่จวนพลอยนึกสนุกไปกับลูก ไม่ได้หรอกครับแม่เป็นผู้หญิงประเดี๋ยวผมต้องอาบัติพระกับผู้หญิงถูกตัวกันไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแม่ไม่ไปก็ได้ คนเป็นแม่พูดงอนๆเอาอย่างนี้ดีกว่า ให้พ่อไปกับผมแล้วกลับมาเล่าให้แม่ฟังดีไหมครับ เด็กชายพยายามพูดเอาใจมารดา ไม่ดีแน่เกิดพ่อเองไปได้มักกะลีผลเป็นเมียก็จะไม่กลับมาหาแม่ คนพูดหึง มักกะลีผลคืออะไรครับ เขาว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ ต้นไม้นี้ออกลูกเป็นผู้หญิงรูปร่างสวยโสภาเหมือนเด็กสาวอายุ 15-16 ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าแม่หึงกระทั่งผลไม้ ก็ไม่ใช่ผลไม้ธรรมดานี่นะไอ้หนู เขาว่ามักกะลีผลนี่สวยมาก ขนาดพวกฤาษียังแย่งกันเก็บเอามาทำเมียเวลาที่มันหล่นมาจากต้น ส่วนพวกวิทยาธรและคนธรรพ์ที่เหาะได้ก็จะเหาะไปปลิดเอามาทำเมีย ผมจะเก็บมักกะลีผลที่ออกลูกเป็นผู้ชายมาฝากแม่ พ่อจะได้หึงบ้างแม่ว่าดีไหมครับ ไม่ได้หรอกไอ้หนูหลวงพ่อช้างท่านว่ามักกะลีผลต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น ถ้าเป็นผู้ชายแปลว่าของเก๊ ของแท้ต้องเป็นผู้หญิง มารดาของเด็กผมแกละอธิบาย เธอเชื่อในสิ่งที่หลวงพ่อช้างเล่าให้มารดาฟัง ดีละถ้าผมไปป่าหิมพานต์จะเก็บมาทำเมียบ้าง เอ็งเป็นพระทำอย่างนั้นก็ต้องอาบัติปาราชิกนะสิ มารดาท้วง ผมก็ฝากให้พ่ออุ้มมาเผื่อสิครับ พอกลับมาผมก็จะสึก อย่าคิดลามกจกเปรตอย่างนั้นเอ็งยังเด็กนะไอ้หนูเอาสมองไว้คิดเรื่องเรียนดีกว่า นอนเถอะดึกมากแล้ว แม่จวนพูดตัดบท แม่ชักหึงแล้วใช่ไหมกลัวพ่อจะเอามักกะลีผลมาทำเมีย เด็กชายล้อเลียนมารดา แม่จวนไม่ตอบ ด้วยรู้สึกขัดเขินที่ลูกชายรู้เท่าทัน เห็นมารดาเงียบไป เด็กชายจึงถามขึ้นว่า แม่ครับ พรุ่งนี้พ่อจะมาฟังเทศหรือเปล่าครับ มาสิ ถ้าเขารู้ว่าเองไม่โกรธไม่เกลียดพ่อกับแม่แล้วเขาคงจะดีใจมาก ตั้งแต่เองมาอยู่กับยายพ่อเองเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ที่เคยอารมณ์ดีก็กลายเป็นหงุดหงิดโมโหง่าย เขารักเองมากนะไอ้หนู แต่เขาก็ไม่เคยมาเยี่ยมผมเลยนะครับ ผมได้เห็นหน้าพ่อกับแม่ปีละ2 ครั้งเท่านั้น นี่ถ้ายายไม่จัดให้มีเทศมหาชาติที่บ้านผมก็คงจำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้แล้ว แม้จะหายน้อยใจหากยังไม่วายประชดประชัน ก็พ่อเองเขาต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนแม่ก็ต้องอยู่บ้านดูแลลูกเต้า จะเอาเวลาที่ไหนมาบ่อยๆเองโตแล้วก็น่าจะไปเยี่ยมพ่อแม่และพี่ๆเขาบ้าง มารดาพูดตัดพ้อ ก็ผมนึกว่าพ่อแม่ไม่ต้องการผมแล้ว จึงไม่อยากไปให้เห็นหน้า เอาเถอะครับต่อไปนี้ผมจะหมั่นไปเยี่ยมพ่อกับแม่ ผมชักง่วงแล้วเรานอนกันดีกว่านะครับ วันรุ่งขึ้นพวกหลานๆถูกปลุกให้ลุกมาฟังเทศน์คาถาพันซึ่งพระจะเริ่มเทศเวลา5 นาฬิกาตรง ที่ยังเล็กนักก็ส่งเสียงร้องไห้กระจองงอแงเพราะนอนไม่เต็มอิ่ม ส่วนพวกที่โตหน่อยแต่ซุกซนชอบหนีไปวิ่งเล่น ก็จะถูกยายจับผูกขาล่ามไว้กับเสาเรือนเป็นการบังคับให้ฟังสะใภ้คนหนึ่งไม่อยากให้ยายทำกับลูกอย่างนั้น หากก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาด้วยเกรงใจคนเป็นแม่ผัว จึงได้แต่เก็บความไม่พอใจไว้แต่ผู้เดียว จะว่าแม่ผัวลำเอียงหรือก็พูดไม่ได้ เพราะมิใช่แต่ลูกของตัวเท่านั้นที่ถูกทำเช่นนี้ ลูกของลูกสาวแท้ๆแม่ผัวก็ยังทำกว่าจะจับหลานคนโน้นคนนี้ผูกขาเสร็จ ก็เล่นเอายายเหนื่อย กระนั้นก็มีความสุขกับการเกณฑ์ลูกหลานขึ้นสวรรค์ พวกลูกสาวลูกสะใภ้ของยายเขาไม่ยอมช่วย เพราะสงสารลูกของตน แต่ยายกลับคิดว่าถ้าหลานไปตกนรกจะยิ่งน่าสงสารกว่านี้หลายเท่านัก จัดการกับหลานคนอื่นๆเสร็จแล้ว ยายก็เรียกหาหลานคนโปรด ยายครับผมอยู่ป.4 แล้ว ยายเลิกผูกขาผมเสียทีนะครับ เด็กชายวิงวอนได้รู้ว่าตนจะต้องเป็นจำเลยรายต่อไป ไม่เป็นไร เอาไว้เองอยู่มัธยมหนึ่งยายค่อยเลิกผูก ยายพูดง่ายๆ หากเด็กชายรู้สึกว่าฟังยาก ผมสาบานว่าจะไม่หนีไปเล่นอย่างเด็ดขาดจริงๆนะยาย ยายไม่ชอบสบทสาบานคนดีเขาไม่ต้องสาบานพูดอะไรคนก็เชื่อเพราะเขาไม่ยอมพูดเลาะแหละเหลวไหลไร้สาระ ยายถือโอกาสเทศก่อนพระ เด็กชายพูดไม่ออกครั้นจะเถียงยายว่าเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ดูจะเป็นการโกหกซ้อนโกหก ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะยายเป็นบุคคลเดียวที่รู้เท่าทันเขาทุกเรื่อง ยื่นขามาเสียดีๆเร็วๆเข้าจวนได้เวลาแล้ว ยายเร่ง เด็กชายอายุ12จึงจำใจให้ยายผูกขาเช่นเดียวกับหลานที่ซุกซนคนอื่นๆรู้สึกอับอายขายหน้าตรงที่เขาตัวโตที่สุดและอายุมากที่สุดในบรรดาผู้ที่ถูกผูกขา ไม่เป็นไรปีหน้าก็ได้ขึ้นมัธยมแล้ว เด็กผมแกละปลอบใจตัวเอง แต่แล้วก็เกิดความคิดขัดแย้งขึ้นในใจ แล้วถ้าเกิดสอบตกล่ะ ต่อไปนี้เห็นจะต้องตั้งอกตั้งใจเรียนเสียที